สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการจี้เส้นคอนเสิร์ตของเรานะครับเป็นเทปวิดีโอตลกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศอยู่ในขณะนี้ ด้วยจุดเด่นของความชัดเจน และก็ยอดตลกต่างๆ ที่เรานำจัดสรรคัดมาเพื่อความบันเทิงสู่สถานนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านภัตตาคารร้านอาหาร รวมไปถึงในต่างแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียยุโรป พร้อมกับทีมงานที่ฟิตปังเลย แล้วก็เรียกร้องกันมามากมายเหลือเกิน คุณยาวอยุธยาหัวหน้าวง ยืนอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับบริษัทที่มีคุณภาพอย่าง ST Video ครับ วันนี้เราก็เตรียมมุกใหม่ๆมาให้ท่านได้มีความสุขกันเต็มที่มาที่สวนสยามมาที่เรือคบไม่ได้เนี่ยนะฮะ
ทำไมฮะ
มันมีสองหัว
<laughs>
เข้าทางหน่อยครับเข้าทางหน่อยครับ
มีอะไรขายครับ
อาหารเลี้ยงอาหารเลี้ยง
ไม่ นี่ไงมุกที่ว่าเตรียมมาอยู่ในนี้
อ้าว
อ๋อเตรียมมุกมาเต็มหม้อ
โอ้โหเต็มหม้อเต็มไหเลยนะครับนี่นะขอ <laughs> มากมายไหมฮะ
มากมายครับอย่าเปิดเดี๋ยวมุก
ฮะเดี๋ยวไปเปิดเวที
ครับครับ
ฮะเดี๋ยวเปิดเวทีครับเดี๋ยวพบกับคุณยาพร้อมกับทีมงานบนเวทีกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านแล้วก็น้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเลย
ครับ
และคณะอาจารย์ด้วยก็มาพบกับพวกเรานะครับ
ครับผม
ชาวคณะยาวยุทธยา
และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ครับก็ชมกันหลายที่ครับจะเป็นในรถทัวร์ ที่บ้าน บนเครื่องบินต่าง
ถ้าเป็นในโรงแรมก็หยุดสักประเดี๋ยว
หยุดทำไมครับ
หยุดดูพวกเราก่อน
จะไปบังคับเขาได้ยังไงเรา
ไม่ดูพวกเราก่อนอย่าให้มันอุจจาตา
ครับวิดีโอชุดนี้ก็ชื่อชุดจี้เส้นคอนเสิร์ต
ครับ
นะฮะสร้างสรรค์คุณภาพโดยบริษัท ST Video ก็มีพวกเราชาวคณะยาวยุทธยาและมีตลกดังๆอีกหลายคณะทั่วฟ้าเมืองไทยมาแสดงที่นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีคณะเพชรดาราฉายก็มา
และ บริษัทนี้ดูแลสบายหูดูแลสบายตา
ฮะ
เส้นเหนียวนุ่มน่ารับประทาน
ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ
เส้นวิดีโอไม่มี
เส้นไม่สิครับถ้าไม่มีเส้นแล้วมันจะวิ่งได้ยังไง
เส้นแวบๆไม่มี
อ๋อ
ความหมายผมคนละอย่างกับบัง
ผมก็นึกว่าพวกโน้นสวัสดีท่านผู้ชมยัง
ยังครับ
ว่ากันเป็นกลอนเลยเอาไหม
ได้ครับ
ขึ้นอะไรต่อได้หมด
ต่อได้หมด
กราบสวัสดีพี่น้องพ้องทั้งหลาย
ทั้งหญิงชายนายนะที่มาเที่ยว
แวบๆเลยเหรอ
เอวเลยไหม
เอวเลย นั่นน้ำมันแล้วกราบสวัสดีพี่น้องพ้องทั้งหลาย
ทั้งหญิงชายนายนาที่มาเที่ยว
ท่านคงไม่มาเพียงผู้เดียว
ไม่โดดเดี่ยวโดเดและเซซัง
โอ้โห คารมก็ดีเมียไม่น่าหนีเนาะ
ไม่ได้หนีเลย
ทำไมอ่ะ
ปล่อยให้มันไปหาประสบการณ์หรอก
อ้าว
กลับมาจะได้มีท่าใหม่ๆแปลกๆมาฝากเรา
ท่าอะไรครับ
กวางเหลียวหลัง
แล้วคิดว่าจะกลับมาไหมเนี่ย
3 เดือนแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้โทรศัพท์มาหาฉันฉันลืมไป
เหรอ
มันบอกพี่โดพี่โดพี่เตี้ยก็ยังเล่นตลกอยู่คณะพี่ยาวป่ะเราก็บอกว่าอยู่บอกพี่เตี้ยด้วยอาทิตย์หน้าหนูจะกลับมา
กลับมาอยู่กับฉัน
กลับมาขนวิดีโอกับตู้เย็น เขาแล้วไปแท็กซี่เอาไปไม่ได้
บอกเขาด้วยบอกไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
คนไหนคนที่เอาเสื้อนอกแช่น้ำมันหรือเปล่า
คนนั้นนั่นแหละ
คนเดียวกันเลยเปียกไปหมดเลยเหรอ
คนเดียวกัน โอ้ไม่รู้เป็นไงทั้งวันและอายทั้งวัน
อายหน้าแดงอะเหรอ
หน้าแดงทั้งวัน
อายแล้วเมาเหล้า
เมาเหล้าด้วย
หน้าแดงเนี่ยทีนี้ฉันถามแบบเป็นกรชี้อะไรตอบได้
ตอบเป็นกลอนด้วย
ชี้อะไรตอบได้หมด
ครับ
เอาวันนี้ก็อะไร
ไหน
นี่ไง
เอ้าโตจะตายหาไม่รู้จักไหมไงเนี่ย ฮะ นี่ใหม่นะเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย เนี่ยกรุงเทพเขาเรียกไม้ถ้าบ้านผมเรียกอโหล เนี่ย
ไม่
ฮะ
ผมรู้ แต่ผมถามมึง
ไม่รู้
เอาวันนี้ก็อะไร
นี่ไมโครโฟน
เอาวันนี้ก็อะไร
สายไมโครโฟน
เอาวันนี้ก็อะไร
หัวไมโครโฟน
รวมกันเรียกอะไร
ไมโครโฟน โอ้ยกลับลิ้นยาก
เอาวันนี้ก็อะไร
นี่ไมโครโฟน
เอาวันนู่นก็อะไร
นูนกอค้นดู
ใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวหน้าดู
มีสีขาวด้วยสีเขียวด้วย
มีสีขาวสีเขียวเยอะ
เอาสีขาวสีเขียว
ครับสีขาว
สีขาวเอาวันนี้ก็อะไร
นี่ไมโครโฟน
เอาวันนู่นก็อะไร
นูนกอค้นดู
ใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวหน้าดู
นั่งอยู่กับใคร
นั่งอยู่ก็กู
ก็มึงยืนอยู่บนนี้
ก็เมื่อกี้กูลงไปดู
อ๋อเมื่อกี้นั่งดูอยู่เหรอ
นั่งดูอยู่
โอ้ ใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวหน้าดู
นั่งอยู่กับใคร
นั่งอยู่ก็กู
ก็มึงยืนอยู่บนนี้
ก็เมื่อกี้กูลงไปดู
แล้วเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่ารักกู
โอ้ ไอเตี้ยโชคดีเว้ยมาสวนสยามครั้งแรกบอกมีคนบอกรัก แล้วเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่ารักกู
แล้วมึงทำก็ยังไง
กูอายหน้าดู
ไอ้ควาย ผู้หญิงบอกรักไปอายแล้วเมื่อไหร่จะมีเมียเรา
ลูกก็ไม่เคยมีความรัก
โอ้ยผมจะล่วงหมดหัวแล้วนะ ยังไม่มีความรักเหรอ
ไม่ ได้ล่วงเลยมันไปเที่ยวเดี๋ยวก็มา
ยากหน่อยนะ แล้วเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่ารักกู
แล้วมึงทำก็ยังไง
กูอายหน้าดู
แล้วเขามาก็กับใคร
เขามากับคุณปู่
เธอชื่อก็อะไร
เธอชื่อเล่นู
มีอาชีพทำอะไร
อาชีพขายปลาทู
มีแล้วเรนูอาชีพขายปลาทู ขายที่ไหน
ขายตลาดรามอินทรากิโล8
ขายแพงไหม
แพงเข่ง 4,500
โอ้ยปลาทูอะไรเข่ง 4,500
ปลาทูน่า
ตัวใหญ่ไหมวะ
เท่าหน้าเพียงเนี่ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นไม่แพงอะเธอชื่อก็อะไร
เธอชื่อเรนู
มีอาชีพทำอะไร
อาชีพขายปลาทู
บ้านเดิมอยู่ที่ใด
บ้านเดิมอยู่บางลำพู
บางลำพูอยู่ที่ไหน
ใกล้ใกล้ตลาดภู
ตลาดภูอยู่ตรงไหน
ติดกับบางลำพู
บางลำพูอยู่ตรงไหนอะ
ใกล้ใกล้ตลาดภู
ตลาดภูมันอยู่ตรงไหน
ติดกับบางลำพู
บางลำพูมันอยู่ตรงไหน
ไปถามพ่อมึงดู
พอกูก็ไม่รู้พอกูอยู่บางปูมันไกลกับตลาดภู
เดี๋ยวก็เจอส้นตีนกู โว้ย
มาหนักเลยเว้ย
ห้องอีหยังกันวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ฝรั่งนี่วะ
เอ้ามึงเบิ่งส่วนไหนกูเป็นฝรั่งวะเฮ้ยเนี่ย โคตรเงาสักหลาดกูนี่ล้าวคักๆเลยวะ
ลาว
เออ
เป็นลาวเหรอ
เป็นลาว
ไอ้นี่มันเป็นลาว
เป็นลาวเหรอ
เออ
เป็นลาวเนี่ยเป็นยากไหม
เป็น อ้าวเฮ้ย มันก็เป็นตั้งแต่เกิดพูนแล้วเว้ยเฮ้ย
แล้วเป็นลาวเนี่ยเป็นนานยัง
เอา บ่จักแล้วพอหลุดออกมาก็เป็นลาวเลยวะ
เอ๊ะแล้วเป็นลาวเนี่ยเขาสมัครที่ไหน
เอามันถามยังไงเว้ยเป็นลาวบ่ต้องสมัคร เพราะออกมาเป็นโตก็ฮู้ว่าเป็นลาว
แล้วเป็นลาวนี่เขาต้องจบสูงไหม
เอาบ่มีความฮู้ก็เป็นลาวได้
เหรอ
เออ
แล้วเป็นลาวนี่เงินเดือนแพงไหม
เอา
เอา
เป็นลาวบ่มีเงินเดือน
เอาเป็นลาวไม่มีเงินเดือนเหรอ
บ่
โอ้ถ้าเป็นลาวแล้วไม่มีเงินเดือนกูไม่เป็นนักลาออกแล้วเนาะ
มึงจะให้กูลาออกไปเป็นเขมรซั่นบ่ฮะ
เป็นไหม
ยังไงมันก็ไม่ลาออกจากลาวอยากจะมีเงินเดือนเหรอ มาเป็นแขกสิ
เป็นแขกมีเงินเดือนเหรอ
โอ้โหมีเงินเดือนเฝ้ายามก็ได้ทำอะไรได้เงินเดือนหมดแขก
แล้วทำยังไงถึงจะได้เป็นแขก
ก็เข้าแขก
เข้ายังไง
ก็ โอ้ย
ฮะ
จะเป็นแขกใช่ไหมจะเข้าแขกใช่ไหม มันก็ต้องขีบก่อน
ขีบนี่ขีบตรงไหน
โอ้ยมาถามอะไรไปถามพี่เพชรนู่นไป
เออ
ไม่รู้อ้าวคนไม่รู้อ้าว
ฮะ
ไม่รู้
อ้าวเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเห็นทีแรกนึกว่าคน
คนครับ
คนเหรอ
คน
โอ้ยเห็นแต่งตัวอย่างนี้นึกว่าคนนะน่ะ
โอ้ย
อ้าว
แห้งหรือเปล่า
ให้ยกหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
เพื่อน
โอ้โห
เป็นไงวะ
เป็นเงี้ย
ไม่สบายดีหรือเปล่า
ไม่ป่วย
เอาถ้าป่วยคงไม่สบายสินะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้เจอกันซะนาน เราคิดถึงนายจังเลยเอ้ยหรือเปล่าวะ
เอา มันทักยังไงไว้วังเวงจังเฮ้ยแล้วนายแล้ว
ฮะ
โอ้ยอ้วนดีวะ
ไม่ผอมเลยอ้วน
เอามันยังไงฮะ
เฮ้ย ไอ้บ้านเก่านายที่เกษตรยังอยู่ท่าพระเปล่าวะ
เอา ยิ่งงงใหญ่เฮ้ยแล้วนายแล้ว
ฮะ
ยังอยู่กับเมียคนที่ตายหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
ฮะ
เพื่อน
ว่าไง
เพื่อนมาแล้ว
ฮะ
อยากทราบว่าลูกนายที่อยู่ในท้องเรียนหนังสือชั้นไหนแล้ววะ
แล้วลูกเราที่อยู่ในท้องเมียนายล่ะสบายดีเปล่า
อ้าว
ไอ้เพื่อน
ว่าไง เอ้ย
เมียมึงบ่นคิดถึงกูมั้งหรือเปล่าวะ
สบายอยู่แล้ว
โอ้ยถามอะไรไม่รู้เรื่องเธอ
ไอ้เตี้ยเหรอ
เตี้ย
ไอ้เพิ่งเจอ
ฮะ
ส่งทุเรียนทั้งเปลือกไปให้ลูกมึงในท้องกินได้ยังวะ
โอ้ยไม่ได้กินแล้ว
เฮ้ยสบายดีเปล่าวะ
เนี่ย เป็นอะไรนะท้องอืดเหรอ
เฮ้ย
ร้อน
เฮ้ยนั่นนายยังรอของเก่าอยู่ไงวะ
ฮะ อ้าวนายไม่ดมอย่างเราแล้วเหรอ
โอ้ยเราเลิกดมแล้วเราเด็กดีแล้ว
เดี๋ยวนี้นายดมอะไรวะ
ดมซีอิ๊ว
เฮ้ยเราไม่ดมหรอกซีอิ๊ว
นายดมอะไรวะ
ดมแก๊ส
เฮ้ยเจอพอดีเลยไหมเพื่อน
อะไรวะ
ขอสักป๋องเถอะวะ
กาวเหรอ
ข้าวสาร
เฮ้ย ไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่ยาว มันรุ่นไหนวะเนี่ย
เฮ้ยนาย เฮ้ย
ฮะ
นายจะไปไหนวะ
มาแถวนี้แหละ
ฮะ เฮ้ยนาย
ฮะ
ประธานโทษนะครับพ่อหรือแม่มึงเป็นนกกระเด้าลมนะฮะ
เฮ้ยสบายดีเปล่าวะ
นี่ดิ
ฮะ
นักเรียนลูกเสือเนตรนารีดูเยอะแยะอย่าเอาตัวอย่างเร็วๆใจพวกนี้ไป
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไอ้นี่ไปแต่โดมกาวโดมอะไรตั้งหน้าตั้งตาเรียนซะดีกว่า
แสดงให้ดูว่ามันไม่ดี
ไม่ดีเลยเห็นเนตรนารีคนนั่งกลางแล้วคิดถึงลูกสาว
ลูกสาวตัวขนาดนี้
ตัวเท่านี้พอดีเลย
ไปไหนซะล่ะ
มีผัวไปแล้ว
เดี๋ยว แต่ยาว
ฮะ
ทำไมไม่ส่งเรียนอย่างน้องๆเขาก่อน
ก็ส่งเรียนแล้วรถบัสมันมาทับลูกกูตายแล้วใครรับผิดชอบอ่ะไอ้คนขับรถบัสกับใบขับขี่ปลอมด้วย
นั่น
ก็เลยส่งมันบอกว่าจะมีผัวก็เลยส่งมันไปเลย เขามา
อ๋อ
3,500 ดีใจกันทั้งซอย
ทำไม
เลี้ยงเหล้าเลย
เลี้ยงเหล้าเลย
หมดไป 3,800 ลูกสาวมีผัวคนขาดทุนไป300
เดี๋ยว อุ้ยด่าดีใจ
ขอบคุณพี่เสริมเวชช่วงยันยง
ครับ
ครับ
จากอดีตวงโรเยสไปก็เป็นคนเอาพวกเรามาเล่นที่นี่แม่สวนสยามนี่ดีจังเลยต้อนรับขับสู้ดีมีน้ำให้กินด้วย
โอ้ พี่ชายลูกพี่เรา เดี๋ยว
เขาบอกใครหิวน้ำก็ไปกินในนั่นนะไอ้แก่งกล้องแก่งมฤตยูน่ะ
ที่ไหน ล่องแก่งล่องแก่ง
มีไอ้นี่ไม่น่าเที่ยวอย่างเดียวในสวนสยาม
อะไร
อะไร
ไอ้เรือไวกิ้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรือคบไม่ได้
ทำไม
แม่งมีสองหัว
อ้าว
อ้าว
มันยังไงวะน่ะ
ถ้าว่ามันหัวมันคบลำบาก แอบนี่นักเรียนมาพักแรมกัน
นี่ ตัวเท่าลูกชายเลยเนี่ย
ตกคนไหน
นี่ตัวนี้
ลูกชายตัวขนาดนี้แล้วแม่งไม่เมียไม่พังหมดเหรอ
นี่โตเท่าขนาดนี้เรามีคนโอ้ยแต่นั่นเขาเรียนเก่ง
เหรอ เหรอ
สอบได้เลขตัวเดียวทุกเทอม
ได้ที่หนึ่งเหรอ
ที่33
33แล้วเลขตัวเดียวไงอ่ะ
เลข3ตัวเดียวเขียน2หน นักเรียนในชั้นมี35ดีใจกันทั้งบ้านลูกฉลาดกว่าคนในห้อง2คน
ไอ้สองคนนะที่มันไม่ที่ลูกมึงเก่งกว่านะมันไม่ได้มาสอบ
แต่มันก็น่าสอบได้อย่างนั้นน่ะแม่งทำการบ้านครูเขาเขียนโจทย์มาบอกให้นักเรียนเขียนสิ่งที่มีชีวิตมา2อย่าง ลูกผมเขียนช้างม้า
อ้าวก็เก่งนี่หว่า
และสิ่งไม่มีชีวิต2อย่างแม่งเขียนช้างตายม้าตาย
แต่ลูกมึงฉลาดนะ
มา
ลูกมึงฉลาด
ฉลาดไอ้นั่น
รู้ด้วยว่าพ่อแม่ทำอะไรกันมาเล่าให้กูฟังเลยอ่ะ
<laughs> ช่วยเมียทำกับข้าว
ช่วยเมียกันข้าวเกิดเป็นนักเรียนแบบโชคดีเห็นหนูน้องๆได้เรียนหนังสือ
อยากเรียน
น้าเป็นคนที่ความรู้ต่ำจริงๆเลย
ใช่
เรียนป.4 อยู่8 ปี
อ๋อทำไมเรียนนานขนาดนั้น
ครูสวยกูก็แกล้งสอบตกเรื่อยไป
โอ้ย
เรียนจนได้ก็ครู
เหรอ
ทุกวันนี้เมียเป็นครู
แน่
แต่ประทานโทษผมเป็นตลกก็จริงเมียผมเนี่ยเป็นนางงาม
เป็นนางงามด้วย
ผมเป็นตลกคนที่สองของประเทศไทยที่ได้เมียเป็นนางงาม
คนแรก
คนแรกก็ปาต๊อกไง
ใครนางงาม
อ้าวแม่สมจิตทรัพย์สำรวยนี่เขาเป็นนางงามอยุธยานะ
อ๋อ
และผมคนที่สองก็คือผม
ครับ
ยาวอยุธยาได้เมียเป็นนางงาม
เมียแกเป็นนางงามเหรอ เขาเข้าประกวดที่ไหนมา
ไม่ได้เข้าประกวดแล้วก็ชื่อนางสาวงามพอมาแต่งงานก็เป็นนางงาม ทุกวันนี้ก็นางงามแต่ว่าพ่อตาเป็นนายพล
น่ะ
ว้า
พลทหารหรือในพลตำรวจ
เขาชื่อพลนี่แหละพออายุ17ก็เป็นนายพล
ก็ตะพลขี้เมาอะนะ
แหมมีพ่อตาขี้เมาจะมาคุยพ่อผมได้ทำงานศาลไม่คุยเลย
นี่
โอ้โห ศาลแขวงพระนครเหนือเหรอ
ศาลเข่งขาย
พ่อผมมาเป็นกัปตันนะ
นั่นแน่นั่นแน่กัปตันขับเครื่องบิน
ขับเครื่องบินนี่แหละ
อยู่สายไหน
ก็นี่แหละสวนสยามนี่นะ
ขับให้เด็กนั่งเนี่ยเหรอ มันไม่มีนะ
มี เครื่องบินอย่างเงี้ย เคยนั่งแล้วตอน
โอ
จรวดจรวดจรวด
จรวด
แต่เขาเรียกจรวด
พูด คุยคนนู้นรวยคนนี้รวย
หนู มาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ย
สวนกุหลาบ
โอ้โห สวนกุหลาบที่ตรงปากคลองตลาดนั่นเหรอ
อ๋อ เฮ้ยนั่นมันสวนดอกไม้
ไม่ใช่ นนทบุรี
นนทบุรีไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็มีหลายสาขาสวนกุหลาบที่นนทบุรีก็มีที่นี่
เรื่อง
วิ
ที่นนทบุรีก็มี
ทยาลัยนนทบุรีลูกสาวผมก็เรียนอยู่โรงเรียนนี้คน
เหรอ
ใครมีลูก
มี
เอ้ยตัวอย่างนั้นมีลูกได้เหรอวะ
ได้นี่ไงนั่งข้างหน้าเนี่ยลูกสาวผมเนี่ย
ไหนคนไหน
ฮะสีเดียวกันเลยไหม
เออ
ลูกสาว
อย่าว่านะคนเนี้ยเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนสวนกุหลาบ
เออ
มีปาฏิหาริย์นะคนเนี้ย
คนนี้
ปาฏิหาริย์ไง
มาพักแรมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่โดนยุงกัด
เดี๋ยวสงสัย
เขา มาเข้าค่ายครั้งนี้ยุงไม่กัดเขาคนเดียว
ทำไมยุงถึงไม่กัด
ยุงมันมองไม่เห็น เดี๋ยวน้องก็
โอ้ ดี
ด่าเอาหลาน
เยี่ยมหลาน
ได้ ไม่ต้องกลัวอย่างน้องยังมีนาเป็นเพื่อนหนูคน
โอ้ยนาหรือลุง
แกก็พ่อเขาอีกมั้ง นักเรียน
ครับ
ครับ
อยากจะทราบว่าวันนี้วันอะไร
อ้าว
วันนี้วันพุธ
วันนี้วันพุธ วันนี้เป็นวันที่เรามาบันทึกเทปให้เอทีวิดีโอ
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
วันพุธ
ไม่ใช่วันพุธแต่วันนี้วันพุธ
ก่อนนอนทำอะไรก่อนนักเรียน
ก่อนนอนก็อาบน้ำปะแป้งนอน
ก่อนนอนก็ต้องนั่งซะก่อน ยืนอยู่มึงจะล้มคลืนไปเลย
โอ้ย
อ้าว
นักเรียน
ครับผม
ก่อนทานอาหารเช้านักเรียนทำอะไรก่อน
เอาเราก็ต้องล้างหน้าแปรงฟัน
ลุกจากที่นอนซะก่อน
โง่นะ
นักเรียน
อะไรสิ
ก่อนลงรถนักเรียนทำอะไรก่อน
เปิดประตูก่อน
มึงก็ต้องขึ้นซะก่อน
โอ้ ไอ้ควายแม่งโง่
นักเรียน
ครับ
หมาเวลาเยี่ยวยกขาข้างไหน
โอ้ขัวข้างซ้าย
ข้างล้อรถ ข้างซ้าย
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็มังโง่ใกล้ๆกูก็ติดนะเนี่ย
อ้าว
นะ นักเรียน
ครับ
เวลานักเรียนโดนมีดบาดนักเรียนทำยังไง
ฉีกปากแผลกว้างๆแล้วเอาจริงเจอลาด
เก่งมากนักเรียน
ครับผม
นักเรียนโดนตะปูตำนักเรียนทำยังไง
เราก็ต้องฉีกปากแผลกว้างๆแล้วเอาทิงเจอราดครับ
เก่งมากนักเรียน
อะไรสิ
ไอ้นี่มันอยู่ห้องไหนวะ ถ้าเกิดนักเรียนโดนตะปูตำนักเรียนทำยังไง
ฉีกปากแผลกว้างๆถึงเจอลาด
เก่งมากนักเรียน
ครับ
ถ้านักเรียนไปริดสีดวงทวารนักเรียนทำยังไง
ก็ฉีกปากก็ฉีกตูดให้กว้างๆแล้วเอาทิงเจอราด โอ้ยวิ่งจากนี่ถึงรังสิตยังไม่หายแสบเลยครู โอ้ย
นักเรียน
ครับ
ถ้านักเรียนโดนงูเห่ากัดที่หลังมือนักเรียนทำไง
เอาเชือกมัดข้อมือให้แน่นๆกันพิษวิ่งเข้าสู่หัวใจ
นี่มาพักแคมป์มาเข้าค่ายต้องถามนักเรียน
ครับผม
ถ้าโดนงูเห่ากัด หลังเท้านักเรียนทำไง
เราก็หาเชือกมามัดตรงหัวเข่าให้แน่นๆกันพิษงูวิ่งเข้าสู่หัวใจครับ
เก่งมากนักเรียน
อะไรสิ
ถ้านักเรียนโดนงูเห่ากัดที่เหนือหัวเข่านักเรียนทำไง
ก็เอาเชือกมัดไข่ให้แน่นๆ
มัดขา โกยไข่หนีขาซะ
เอาเชือกมัดโคนขาให้แน่นๆกันพิษวิ่งเข้าสู่หัวใจ
นักเรียน
ครับ
ถ้าเกิดนักเรียนโดนงูเห่ากัดที่สวนสยามนักเรียนทำไง
ก็เอาเชือกมัดสวนสยามไม่แน่นๆกันพิษแล่นออกมินบุรีครับ โอ้เกือบออกไม่ถูก
ครูสารอะไรนะ เก่งมากนักเรียน อยากจะทราบนักเรียนคนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ผมเคย17อยู่ปี
กูก็เคยยังคิดถึงความหลังอยู่ครั้งกันโน้นเลยอยากทราบว่าตอนนี้ที่อเมริกา กี่โมงแล้ว
โอ้ยถามไกลจังเลยอะครู ถามมันใกล้ๆหน่อยดิ
ใกล้ๆเหรอ
ครับ
นักเรียน
ครับ
ขนตานักเรียนมีกี่เส้น
มันใกล้จัดนะ
เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกลไอ้นี่เอาใจยากเกิน
นับสิเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเก่งเนาะ
เก่งที่
โอ้ยเป็นคนขี้เหนียวผมยังเอามาไม่ครบเลย
เป็นคนขี้เหนียวจริงๆไอ้เตี้ยขนาดสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำชามยัง100 เส้นอืดเลยมันถึงกินบอกงั้นเหนียวไม่อิ่ม
บ้านมันนะขี้เหนียวขนาดไหนนะมีปลาดุกอยู่ตัวนะแม่งตัดท่อนหางแกงก่อนเอาท่อนหัวขังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขี้เหนียว
ใช่ขี้เหนียวโอ้โหขี้เหนียวน่าดูเลยขนาดสั่งขนมใส่ห่อแล้วยังไม่เอาเลยทุเรศ
ประหยัด โอ้ ควายจริงเลย
มึงนะไม่ใช่มันหรอก วันนี้มีรางวัลมาแจกกันเป็นเงินจำนวนเงิน 50,000 บาท
โอ้โห
รางวัลที่2 30,000 บาท
โอ้โห
รางวัลที่3 10,000 บาท
โอ้โห
เราต้องร่วมแข่งขันเกมกัน
โอ้โห
ไงดีใจเมียขนล่วงไง
แหมอยากกินกะทิก็ไปบอก
เราต้องการผู้ร่วมเล่นเกม4ท่านใครจะเล่นยกมือขึ้นครับ4ท่านฮะ ขอแสดงความเสียใจท่านอยู่ข้างล่างครับข้างบนเต็มพอดีเลยครับ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไม่ทันเลยจ้ะ
ไม่ทันแล้ว
เกมอะไรคุณยา
ไอ้ไฟตรงนี้ถ้าปิดจะได้จะแจ๋วร้อนจริงกลางวันมันจะไปแข่งอะไรก็ไฟโอ้โห
ต้องการแสง
มันต้องการแสงเหรอ
จี้เส้นคอนเสิร์ต
ที่เต้นคอนเสิร์ตเขาต้องทำเดี๋ยวเขาจะมีอะไรเนี่ยกิ๊กคุยกับคุณเสริมเวช
เขาว่าไง
เขามีอะไรวะไอ้ไดไออะไรไอ้ควันสโมกปล่อยไปแล้วใช่ไหมถ้าไม่จำเป็นจะเพิ่งปล่อยนะ
ยังปล่อย
ไม่ไปกระเทือนไม่ได้เดี๋ยวมันปล่อยใช่พวกเนี้ย เขาจ้างมันมาปล่อยแล้วเดี๋ยว
พูดไม่ได้เดี๋ยวปล่อยเลย
อ้าวใครจะเล่นนั่งลงนั่งลงนั่งลง นี่ยกมาหน่อยยกมาหน่อย เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวได้ให้แห้งนั่งคนเดียวก่อนไอ้แห้งนั่งคนเดียวก่อนไอ้แห้งนั่ง แล้วก็ มือทาอย่างเงี้ยแล้วก็หน้ากลมๆหน่อยทำหน้าเศร้าๆหน่อย เหมือนเลยไหม
เหมือนอะไร
ไอ้หุ่นขี้ผึ้งที่พิพิธภัณฑ์ขี้ผึ้ง ไอ้ตัวนั่งเมาอยู่
หน้าเขียวอย่างเงี้ย
นั่งใหม่นั่งใหม่นั่ง ห้อยไหม ใช่เว้ย ลาวตกรถ